สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้บ่ายสามนะคะ เดี๋ยวพามาชมสวน Jag tar film på blommorna มากับหลานค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้เต็มเลยทุกคนมองสวย อ๋อ jättefin นะ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศสวนสาธารณะใน Stockholm มาให้ทุกคนได้ชมนะคะ เปรี้ยวกับแฟนแล้วก็น้องสาวแฟนแล้วก็ครอบครัวเขานะคะ แล้วก็หลานพากันมาเบิงดอกไม้ในสวนสาธารณะเนาะค่ะ พอดีวันนี้ฝนตกนะคะแล้วก็เมื่อคืนฝนตกนะคะ บรรยากาศก็เลยจะค่อนข้างหนาวเย็นแน่นะคะหลานซ้ายอยากกินน่ะไส้กรอกนะแม่ค่ะก็เลยพากันไปซื้อไส้กรอกกับขนมปังให้เพิ่นเนาะค่ะ เด็กน้อยก็หิวนะคะมาถึงนี่ก็เกือบเที่ยงพอดีนะคะเฮาก็มาชมบรรยากาศกันเลยนะคะ นี่แหละค่ะไปเก็บภาพบรรยากาศในเมืองมาให้เบิ่งค่ะ นี่คือชื่อสวน คุงแทรดกัวเด่นค่ะ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดอกซากุระกำลังเบ่งบานสวยมากเลยนะคะ แต่โชคอันบ่ค่อยดีปานใดค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตก ก็เลยเฮ็ดให้ดอกไม้ร่วงหล่นไปครึ่งนึงแล้วค่ะ แต่ก็ยังเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็ออกหนาวแน่น้อยๆแล้วก็ฝนปรอยปรายนะคะ ช่วงที่พวกเปรี้ยวไป เป็นไดนะคะทุกคนดอกซากุระใน Stockholm ที่ขึ้นชื่อใน Stockholm เลยนะคะ สวยหรือเปล่า เพื่อนๆของเปรี้ยวนะคะ เขาจะมาถ่ายรูปกันทุกปีเลยนะคะ ช่วงที่ดอกซากุระออก ปีนี้เป็นช่วงที่ดอกไม้ออกไวนะไหมคะ เพราะว่าแดดออกไวนะคะ ก็เลยบานไว นะคะ ทุกคนนี่แหละคือบรรยากาศ Stockholm นะคะ ดอกซากุระนะคะ สวนดอกไม้ที่สวยที่สุดใน Stockholm เป็นไดนะคะ ทุกคนสวยหรือเปล่า ทุกคนเพื่อจะให้ทุกคนได้เบิ่งดอกซากุระนะคะ อยู่ในเมืองของเปรี้ยวว่าเป็นแบบใด พูดนะคะกำลังบานเลยเดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ทุกคนได้ชมนะคะ นะคะ ทุกคนสวยหรือเปล่าคะในเมืองของเขาก็มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นดอกแบบว่าน้อยๆนะแม่ค่ะ เฮ้ย ทุกคนเบิ่งนี่ในสวนเขา จะมีงานอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็เลยซ่อมท่อซ่อมอิหยังนะคะ แล้วก็จะเฮ็ดพวก อ่าเป็นเต็นท์อยู่นี่นะคะ ทุกคนเบิ่งดอกไม้สวยบ่คะเดี๋ยวเปรี้ยวจะพาไปเบิ่งดอกซากุระก่อนนะคะ นี่ ดอกซากุระอยู่นี่จะบ่เหมือนกับอยู่ Stockholm นะคะ อันนี้จะเป็นดอกกีบ ที่มีชั้นเดียวนะคะ บางๆนะคะ เห็นบ่คะ แต่ก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะคะ มีชั้นเดียวค่ะ แต่อยู่ Stockholm นั่นจะเป็นเป็น double เป็นพุ่มเป็นพวงแบบว่า หลายหลายชั้นนะแม่ค่ะ สวยงามไปอีกแบบนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก อืมพอดอกเขาเริ่มบานเสร็จเขาก็จะร่วงมาค่ะร่วงเสร็จเขาก็จะใบก็จะเริ่มออกมานะคะ ทุกคน นี่เป็นสวนสาธารณะในเมืองของเขานะคะ สวยงามหรือเปล่าคะ ตอนนี้เบิ่งดอกอันนี้ไปก่อนค่ะ สวยมากเลย เนี่ยค่ะ สวย ฝนตกด้วยนะคะ เดี๋ยวเบลก็ต้องเตรียมแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ฝนตก เดี๋ยวน้ำจะเข้ากล้อง อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ในเมืองของเขานะคะ สวยงามไปอีกแบบนะคะ ชมบรรยากาศนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย หลังเลิกงานค่ะ เดี๋ยวก็พาทุกคนชมนะคะ พาชมดอกซากุระนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงดอกซากุระก็จะให้เบิ้งนะคะ อย่างค่ะ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะ อืมทุกคนสวยหรือเปล่าคะ อืม เปียวปั่นจักรยานมาถึงบ้านเปียกม่อนยอดค่ะทุกคน ฝนตกนิดหน่อยนะคะ เปียวพาทุกคนชมดอกซากุระใน Stockholm แล้วก็มาชมในเมืองของเปียวนะคะ แล้วก็มีอีกบ้านของเปียว เนี่ยค่ะทุกคน กำลังมาค่ะเดี๋ยวเปียวจะให้ทุกคนชมนะคะ เนี่ยทุกคนบ้านเปียวกำลังมาค่ะตะมุตะมิ <laughs> หมองอื่นเขาบานเมิดบ้านเปียวก็จะมาที่หลังมูนะคะ จริงๆอ่ะจะมี กิ่งก้านหอยระยงระยางนะคะ แต่แฟนเปียวเราบ่มักเราก็เลยแบบตัดนะคะ เปียวเลยบอกว่าจะตัดกิ่งนี้นะไปชอให้มันระยงระยางหน่อยไหมคะ มันจะสวยกว่าถ้าสมมติกิ่งมันระยงระยาง กิ่งมันไปพาดหลังคาพวกเปียวนะคะแล้วก็ฝนไปตกใส่ ก็เลยเฮ็ดให้หลังคาพวกเปียวหัวผุพังนะคะ แฟนเปียวเราก็เลยตัดออกนะคะ กิ่งเนี่ย ค่ะเหตุผล จริงๆบ่บ่อยากตัดดอกค่ะมันสวย แต่ว่าข้างเทิงพุ่นน่ะพวกเปียวสิตัดอีกอยู่ มันสูง มันสูงแฮงนะคะ เปียวก็มักนะแม่ค่ะมันสวยเนาะเดี๋ยวนี้ในเมืองของเปียว ดอกซากุระเขาเริ่มปลูกตามบ้านหลายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะกำลังฉ่ำป่าเนาะสีอันนี้เป็นแบบ double นะคะ แบบอยู่ Stockholm ของเปียว นะคะเปียวก็รอวันให้ดอกซากุระบานเปียวบานนะแม่ค่ะ เปียวจะได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชม เนี่ยค่ะทุกคนเมื่อก่อนกิ่งมันจะระโยงระยางอยู่ตรงนี้นะคะสวยสวยห้อยมาเต็มที่เลย แฟนเปียวเราตัดนะตัดเกินพอดีนะแม่ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเปียวก็ ห้ยหัวฟูหมดเปียวปั่นจักรยานเนาะเปียวก็เอาถุงพลาสติกครอบหัว แล้วเปียวก็เอา หมวกกันน็อกคลุมอีกรอบนึงเห็นไหมคะ เปียวเพราะว่าพรุ่งนี้แฟนเปียวแล้วก็จะออกไปเวลาเดิมเจ็ดโมงครึ่งเปียวก็จะไปที่หลังนะแม่ค่ะเปียวบ่อยากไปแต่เช้าเพราะว่าลูกค้าเปียวคนแรกก็เก้าโมงนะบ่อยากไปอยู่ตั้งแต่ สองชั่วโมงครึ่งก็จะสิไปนั่งเฮ็ดอีหยังนะแม่ค่ะเปียวก็เลยว่า บ่เป็นหยังดอกฝนตกนิดหน่อยเฮาอดเอา ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ อยู่ในเมืองนอกเนาะค่ะทุกคนอากาศมันหนาวฝรั่งเห็นอากาศแบบนี้เขาจะแบบ บอกว่าหนาเบื่อเพราะว่าฝนตกอย่างสินะคะแล้วตอนที่เปียวไป Stockholm เปียวไป สวนสาธารณะที่มีดอกซากุระนะน้องสาวแฟนแล้วก็ แบบว่าเราก็บ่ค่อยอยากไปนะคะ เพราะว่าเราบ่ชอบฝนตกแล้วว่าอากาศมันแย่นะคะ แต่เปียวน่ะชอบ แล้วเราไปกับคนที่เขาบ่ได้ชอบนะคะ ทุกคน เปียวก็บ่อยากรบกวนเขานะคะ เปียวไปถ่ายวิดีโอเพิ่นก็แบบเพิ่นก็บ่สนุกกับเราแล้วก็ อีกอย่างลูกชายเพิ่นก็แพ้ดอกไม้แพ้อิหยังหลายนะแม่ค่ะ ก็เรารู้สึกบ่ดีเปียวก็เลยฟ้าวถ่ายแล้วก็ฟ้าวกลับบ่อยากรบกวน เวลาไปด้วยกันนะหลายคนนะคะทุกคนมันจะบ่เหมือนเวลาเราไปกับแฟนเราสองคน ถ้าไปกับแฟนเราสองคนเนี่ยแฟนเปียวจะบอกแล้วถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายรูป แล้วอยากให้เปียวถ่ายแล้วอยากให้เปียวแบบนั้นมีรูปหน่อยไหมคะแล้วก็จ่มให้เปียว จำเพาะ อัน YouTube เจ้าบ่ไปหน้ามาหลังล่ะย้อนเจ้าขี้อายบ่รู้จักถ่าย บ่รู้จักถ่ายวิดีโอแล้วว่าเปียว <laughs> แฟนเปียวนะคะ ทุกคนถ้าเวลาได้ว่าให้เปียวเนี่ยเว้าแฮงเว้าเจ็บ เว้าให้เฮาเครียดพุ่นล่ะ แต่เปียวของบ่ถือสาเราสินะคะอยู่กันมาเข้าปีที่สิบสามแล้วทุกคนมันก็เริ่มรู้จักนิสัยใจคอกันนะแม่คะ เปียวก็เลยแซวเรานะแม่ค่ะตอนฉันต้องขอโทษด้วยเด้อนึกได้นะแม่ค่ะ หาคำใดมาว่าเราผ่านไปครึ่งวันเรานึกได้ ฉันต้องขอโทษด้วยเด้อฉันก็บ่ได้ไปหน้ามาหลังล่ะ ฉันก็เป็นยูทูบเบอร์ ที่บ่มีประสิทธิภาพ ฉันก็ ฉันก็เข้าใจอยู่นั่นล่ะ <laughs> เปียวว่าให้เรานะแม่ค่ะเราก็หัวเราะ ทุกคนเอ้ยเปียวถ่ายวิดีโอน่ะ จริงๆเปียวเป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งเด้แต่ว่าพอมาเฮ็ด YouTube เนี่ยเราก็อยากคุยอยากเว้าได้ไหมคะเปียวก็รู้อยู่ว่าเปียวเว้าบ่เก่งลางเทื่อก็เว้าผิดแทนที่จะเว้าอย่างหนึ่งก็นึกบ่ออกได้ไหมคะพอมาตัดวิดีโอก็อยากหัวเจ้าของ <laughs> เอาล่ะค่ะทุกคนเปียวขอบคุณทุกคนหลาย ๆ ที่เข้ามาชมช่องของเปียวนะคะจึงใดก็เขียนคอมเมนต์ไว้เปียวจะมาตอบนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย